ปูนา ทาลงไปเลย แก่จักหน่อย ดองมาแล้วนี่ แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อใส่ปูพร้อม เบิ่ง เบิ่งพ่อน้องออมมีกินให้เบิ่ง ทดคำยังไง ปู มันเป่ง เดี๋ยว สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องมาตำกล้วยพี่น้องนี่พ่อน้องออมได้กล้วยตานีมาสดๆเลยพี่น้อง หนึ่งหวี เครื่องพ่อน้องออมก็ เตรียมไว้เบิดแล้วอันนี้ก็ตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อตะไคร้ซอยมะขามเปียก มะกอกมะกรูดมะนาว ขาดบ่ได้คือมะเขือคืนหรือว่ามะเขือเหลือง นี่ก็หอมแดง อันนี้ไว้กินกับพี่น้องนี่ ทั่วปี มาพี่น้องบ่ว่าหลายห้างขี้ข้านสามสำหรับพ่อน้องออมก็ต้องไปที่ตองไปเบิ่งเลยครับ มาพี่น้องมาบัดเนี่ยขั้นตอนการตำบ่ยากพี่น้อง พริกแห้งถูเด้อ พริกแห้งถึงกระเทียมใส่ลงไป นี่แป้งนัว กับไอ้น้ำตาลนี่พี่น้อง พ่อน้องออมใส่ลงไปเลย พอใส่น้ำตาลกับผงชูรสเข้าไปนี่หรือว่าน้ำตาลอย่างเดียวก็ได้ตำพริกมันจะแหลกง่ายขึ้นพี่น้อง เห็นบ่เนี่ยแหลกแล้วเนี่ยตำปอกๆก็แหลกแล้ว ใช้น้ำตาลเข้าไป หลังจากตำพริกเสร็จเรียบร้อยก็ ตะไคร้ลงไปบัดเนี่ย ง่ายๆ ใส่ปูพร้อมเนี่ยพี่น้องมือ ง่ายๆ ขั้นตอนการเฮ็ด ว่ามันใส่กล้วยตานีเดี๋ยวสากกระเบียวกัน ผ่าลงไปเนี่ย กล้วยตานีมันจะกรอบๆแม่งหน่อยดอกพี่น้อง ฝานยังไง ระวังมือน้ำเด้อพี่น้องเด้อคันฝาน มีดเข้า อาจารย์ บาดไม่บาดมือ หลังจากที่ใส่กล้วยไปแล้วก็ บักเกียคืนบัดเนี่ย ฝานเกียคืนใส่ น้องออมนี่ใส่เป็นมะกอกความมือนี่ สูตรพ่อน้องออม ใส่มะกอกไปด้วยสมปุยลุยไปเลย สามบรด นั่นมันขาดสมนะ ตามด้วยมะนาวเลยพี่น้องเด้อบีบเข้าไปนี่ มะนาว ใส่เข้าไป ย่านผสม ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็น้ำมะขามเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมะขาม นี่ใส่เข้าไป สมปุยลุยรสนี่ก็หอมแดงนะครับบัดนี้ใส่หอมแดงเข้าไป จักหน่อย เอา บัดนี้ ตามด้วยสุดท้ายและท้ายสุดน้ำปลาร้าใส่ไปหมดเลย ตำครับบัดนี้ เอาพี่น้องบัดนี้แหลกแล้วบัดนี้ ใส่ปูลงไป ปูนา ทาลงไปเลย แก่จักหน่อย ดองมาแล้วนี่ ตำกล้วยใส่ปูนะ เบิ่ง ตำกล้วย ใส่ปูนา แซ่บๆมาพี่น้องมาบัดนี้ เบิ่ง ตานีใส่ปูนา เอา ฟังแต่เสียงขูดโคกเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็ได้ มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับเนี่ยโอ้เบิ่ง ตำกล้วยใส่ปู แซ่บๆกันพี่น้อง หิวข้าวแล้ว กินข้าวเนี่ยมื้อนี้พี่น้องนี่ งานสบายท้อง เบิ่งพอน้องหวานมีกินเนี่ยเบิ่ง ทวดคำยังไง ปู ไม่เป้ง เดี๋ยว แล้วเราแซ่บครับจ้าง กล้วยออกกระสาดจังเลย ไปกินไปแก่ขึ้นพร้อมกินมะกอก กินมะขามโอ้ครบรส น้ำ บูมันเนี่ย แซ่บนัวน้ำปลาร้า ต้นหอมพร้อมหอมปลูก กำลังงามพี่น้องนะ มะเขือกรอบดี ครับ มันก็ใช้ได้เลย แซ่บ ข้าวจี่นุ่ม แซ่บ แซ่บ น่าบุญยมมั้ง เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ แซ่บ ตำกล้วยตานี เอาให้พ่อออมกินน้ำก่อน เอาพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่พ่อออมตำให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ กินไปนำ เบิดแอดแหลกพี่น้องพุ่นน่ะจานเป็นไงก็เบิด แซ่บ แซ่บอยู่ ขั้นตอนการเฮ็ดก็ต้นคลิปที่พ่อออมเฮ็ดให้เบิ่งละตามนั้นละ คันผู้ใดย่านมันฟงก็ตำกล้วยให้แหลกก่อน เพราะว่าพ่อน้องออม มันเป็นครกไอ้ใหญ่พ่อน้องออมตำก็แหลกง่ายอยู่สากมันหนัก ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพิ่นมาก็กดไลค์ถืกใจกดแชร์สู่หม่องสู่บ่อนต่างประเทศในประเทศ ขอให้พี่น้องร่ำรวยในปี 67 ขอให้พี่น้องปังๆทุกช่องครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ